น่าทึ่ง พระพุทธเจ้าชี้ขณะนอนหลับจิตไปไหน ไม่ใช่แค่ฝัน อาจถึงนิพพานหรืออบาย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ในทุกค่ำคืนที่เราหลับตาลง คุณเคยสังเกตไหมว่าจิตของเรานั้นเดินทางไปสู่ดินแดนใดกันแน่ พระพุทธองค์นั่นเอง ที่ทรงค้นพบความลับนี้ และคำตอบที่ว่านี้อาจเปลี่ยนความเข้าใจ เรื่องการนอนหลับของคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ หลายคนเลยอาจจะคิดว่าการนอนหลับเป็นเพียงการพักผ่อนของร่างกายเท่านั้น เมื่อเหนื่อยล้ามาทั้งวัน อะไรแบบนั้น หรือบางทีก็เป็นแค่ช่วงเวลาที่ความฝันพาเราท่องไปในเรื่องราวต่างๆนานาทั้งดีบ้างร้ายบ้างคละเคล้ากันไป แต่ทว่าในมุมมองของพระพุทธศาสนาแล้ว การหลับนั้นมีความหมายลึกซึ้ง ยิ่งกว่าที่เราคิดเยอะเลย มันเป็นนิมิตที่ซับซ้อนของจิตใจ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงชี้ทางเอาไว้ เพื่อให้เราได้ศึกษา แล้วก็ทำความเข้าใจกันอย่างจริงๆจังๆ เพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานั่นเองเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตของเรา ในยามที่เราหลับไหลนั้น มันไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า หรือการดับหายไปเฉยๆเสียเมื่อไหร่ แต่มันเป็นกระบวนการต่อเนื่องของจิต ที่ยังคงทำงานในรูปแบบที่ต่างออกไปจากตอนตื่นเท่านั้นเอง ความฝันที่เราเห็นเป็นเรื่องเป็นราว ก็เป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งเท่านั้นนะ ที่เกิดขึ้นบนผิวหน้าของมหาสมุทรแห่งจิตแต่ว่ามันยังมีสิ่งที่อยู่ลึกลงไปกว่านั้นอีกเยอะเลย เป็นสภาวะที่น่าสนใจและสำคัญอย่างยิ่งต่อความเป็นไปของเราทุกคนเลยทีเดียว ลองจินตนาการตามกันดูนะว่าจิตของเรานั้นเปรียบเสมือนนักเดินทางคนหนึ่ง ที่ไม่เคยหยุดนิ่งอย่างแท้จริงเลยสักครั้ง แม้ในยามที่เราคิดว่าการพักผ่อนสบายๆจิตก็ยังคงดำเนินหน้าที่ของมันอยู่อย่างต่อเนื่อง มีการสะสมประสบการณ์และพลังงานบางอย่างอยู่เสมอ พระพุทธองค์ทรงอธิบายเรื่องนี้เอาไว้อย่างละเอียด และก็แยบคายมากๆในหลักธรรมคำสอนมากมายเลย โดยเฉพาะในส่วนของพระอภิธรรมที่ว่าด้วยเรื่องของจิตเจตสิกรูป แล้วก็นิพพาน วันนี้เราจะมาค่อยๆไขความลับนี้ไปพร้อมกันนะคะ ไปทีละขั้นทีละตอน เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าแท้จริงแล้ว เมื่อเราหลับนั้นจิตของเรานั้นอยู่ในสภาวะแบบไหนกันแน่ แล้วสภาวะนั้นมันส่งผลต่อชีวิตเรายังไงบ้าง เริ่มต้นจากสภาวะพื้นฐานที่สุดเลยนะ เมื่อเราหลับลึกแบบว่าสนิทจริงๆ ปราศจากความฝันใดๆมารบกวนเลย หลายคนอาจรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันดับไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ใช่หรือเปล่า แต่ความจริงแล้วจิตมันไม่ได้ดับไปเลย ในทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกสภาวะนี้ว่าภวังคจิต หรือบางทีก็ออกเสียงว่าภวังคจิต คำว่าภวังค์ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือองค์ประกอบที่ทำให้ภพมันยังดำรงอยู่ได้จิตในขณะนั้น ก็คือจิตที่ยังรักษาความเป็นตัวตนของเราเอาไว้ เป็นกระแสที่ต่อเนื่อง คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของเราอยู่ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนแม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่งเลย ที่ไหลเอื่อยๆไปอย่างสงบนิ่ง ในคืนที่ไร้แสงจันทร์แสงดาว ผิวน้ำก็จะราบเรียบไม่ปรากฏคลื่นลมใดๆ นั่นแหละคือภาพเปรียบเทียบของภวังคจิตที่กำลังทำงานอยู่ มันเป็นสภาวะที่จิตได้พักจากอารมณ์ต่างๆ ที่รับรู้ผ่านทางตาหูจมูก ลิ้นกายแล้วก็ใจ ในยามตื่นนี้ จิตของเราจะวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเลย การรับรู้อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ วิ่งไปเกาะเกี่ยวสิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้างอยู่เสมอ แต่พอเมื่อเข้าสู่ภวังค์แล้ว จิตจะปล่อยวางจากอารมณ์ภายนอกชั่วคราว แล้วก็กลับมาสู่ฐานที่ตั้งดั้งเดิมของมัน เป็นเหมือนการกลับเข้าบ้านเลยพูดง่ายๆ หลังจากที่ออกไปเที่ยวเล่นมาทั้งวันเพื่อพักผ่อน แล้วก็สะสมกำลังภวังคจิตนี้เองแหละ ที่เป็นตัวเชื่อมต่อที่สำคัญ ระหว่างจิตขนาดหนึ่งกับจิตอีกขนาดหนึ่ง ทำให้ชีวิตของเรามีความต่อเนื่องกันไปไม่ขาดตอน ไม่สะดุดลง เป็นเหมือนกับเส้นด้ายบางเบา เส้นหนึ่ง ที่คอยร้อยเรียงลูกปัด แต่ละเม็ดเข้าไว้ด้วยกัน แล้วคุณภาพของภวังคจิตนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่า หรือว่าจะเหมือนกันทุกคืนก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆเลย ที่เราได้สั่งสมกันมาทั้งในอดีตและก็ปัจจุบัน เปรียบไปก็เหมือนน้ำในบ่อน้ำบ่อหนึ่ง ถ้าน้ำนั้นมันสะอาดมาแต่เดิม แล้วมันอยู่นิ่งสนิทก็ยิ่งดูใสบริสุทธิ์มากขึ้นไปอีก แต่ถ้าในบ่อนั้นมันมีตะกอนขุ่นมัวอยู่ล่ะ แม้จะดูนิ่งแค่ไหนก็ตาม ตะกอนนั้นมันก็ยังคงอยู่ รอวันที่จะถูกกวนให้ฟุ้งกระจายขึ้นมาอีกเท่านั้นเอง ดังนั้นภวังคจิตของเราทุกคนนั้นจะผ่องใสหรือขุ่นมัว จะสุขหรือจะทุกข์ มันก็สืบเนื่องมาจากคุณภาพจิตโดยรวมของเรานั่นเอง ที่เราได้สร้างแล้วก็ได้สะสมเอาไว้ ผ่านทางการคิด นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแรกๆเท่านั้นนะของการเดินทางของจิตในยามที่เราหลับ เป็นสภาวะจิตดำรงอยู่อย่างสงบ และก็เป็นพื้นฐานที่สุด แต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ เพราะว่าแม้ในภวังค์ที่ดูเหมือนจะสงบนิ่ง แค่ไหนก็ตาม มันก็ยังคงเป็นเพียงภพหนึ่งเท่านั้น ที่จิตยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ยังไม่ถึงที่สุดแห่งการพักผ่อนที่แท้จริงเลย ซึ่งนั่นก็คือพระนิพพาน แต่การเข้าใจเรื่องภวังคจิตนี่แหละ ก็เป็นกุญแจดอกสำคัญมากๆดอกหนึ่งเลยนะ ที่จะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจ ในเรื่องที่มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก เกี่ยวกับพลังจิตก่อนนอน แล้วก็ผลลัพธ์ที่จะตามมา หลังจากนั้นเมื่อจิตของเราพักอยู่ในภวังค์แล้ว มันไม่ได้ตัดขาดจากโลกภายนอกไปซะทีเดียว หรือว่าจากความคิดความจำต่างๆโดยสิ้นเชิง ก็ไม่ใช่อย่างนั้น มันแค่ถอยกลับมาตั้งหลัก แล้วก็อยู่ในระดับที่ละเอียดกว่าปกติเท่านั้นเอง ถ้าจะเปรียบเทียบจิตเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่ง ภวังคจิตก็คล้ายกับโหมด sleep นั่นแหละ ที่เครื่องมันยังคงทำงานอยู่เบาๆ ยังรักษาส่วนที่เป็นข้อมูลสำคัญต่างๆเอาไว้ แล้วก็พร้อมที่จะถูกปลุกให้กลับมาทำงานเต็มรูปแบบได้อีกครั้ง ได้ทุกเมื่อเลยที่มีสิ่งเร้าภายนอกเข้ามากระทบ สิ่งเร้าที่ว่านี้อาจจะเป็นเสียงดังก็ได้ การสัมผัสทางกายก็ใช่ หรือแม้แต่ความคิดปรุงแต่งต่างๆที่มันผุดขึ้นมาเอง จากสัญญาหรือความจำเก่าๆของเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละที่จะปลุกจิตที่ตื่นจากภวังค์ แล้วก็อาจจะเข้าสู่ความฝันต่อไปก็เป็นได้ ภวังคจิตจึงเป็นเหมือนสะพานเชื่อมที่สำคัญมากๆ ระหว่างโลกแห่งความตื่นกับโลกแห่งความฝัน แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานสำคัญให้จิตดวงอื่นๆได้เกิดขึ้นมา แล้วก็สืบต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบเลย การที่เรานอนหลับอย่างเพียงพอ แล้วก็มีคุณภาพการนอนที่ดีด้วยนะ ส่วนหนึ่งเลยก็คือมันปล่อยให้จิตของเราได้กลับไปพักในภวังค์อย่างเต็มที่เหมือนกับเป็นการชาร์จพลังงานให้กับแบตเตอรี่ของจิตใจเรานั่นเอง เมื่อภวังคจิตได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้ว จิตของเราก็จะมีความมั่นคงแล้วก็จะมีกำลังมากขึ้น พร้อมที่จะเผชิญกับอารมณ์ต่างๆนานาในวันใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่หวั่นไหวง่ายแล้วก็ไม่ขุ่นมัวง่ายด้วย นี่คือความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเลยนะของกลไกทางของคนเรา ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบเจอแล้วก็นำมาเปิดเผยให้พวกเราได้เรียนรู้กัน เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้เกิดความสุขและก็ความสงบได้ เพราะว่าการเข้าใจเรื่องภวังคจิต จึงไม่ใช่เป็นเพียงความรู้ทางทฤษฎีเฉยๆ มันน่าสนใจดีนะเท่านั้น แต่มันสามารถนำซึ่งประโยชน์จริงๆในเชิงปฏิบัติได้เลย เพียงแค่เราตระหนักถึงความสำคัญของสภาวะจิตนี้ในแต่ละวันของเรา ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะ ในคืนไหนที่เราได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่มจริงๆ พอตื่นเช้ามาเราจะรู้สึกสดชื่น แล้วก็กระปรี้กระเปร่ามากๆ สมองก็จะปลอดโปร่ง ความคิดอ่านต่างๆ ก็จะแจ่มใส นั่นก็เป็นผลมาจากภวังคจิตของเรานั่นแหละ ที่ได้พักผ่อนอย่างมีคุณภาพอย่างเต็มที่ แต่ในทางตรงกันข้ามเลยนะ หากเรานอนน้อยหรือว่านอนหลับไม่สนิท แบบว่ากระสับกระส่ายไปมาทั้งคืน พอตื่นมาก็จะรู้สึกอ่อนเพลีย แล้วก็ไม่สดชื่นเอาซะเลย ความคิดต่างๆก็อาจสับสนเลอะเลือนได้ง่าย ส่วนหนึ่งเลยมันก็เป็นเพราะว่าภวังคจิตของเราไม่สงบ ไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอนั่นเอง ดังนั้นการดูแลการนอนหลับของเราทุกคน ให้มันมีคุณภาพที่ดีอยู่เสมอ จึงเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามไปเลยแม้แต่น้อย เพราะว่ามันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของภวังคจิต แล้วมันก็จะต่อเนื่องไปถึงคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราด้วย แล้วนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนแรกเท่านั้นเองนะ ของความลับที่มันซ่อนเร้นอยู่ ในยามที่เรากำลังหลับไหล มันยังคงมีเรื่องราวของจิตที่ยังซับซ้อน และก็น่าค้นหาอีกมากมายเลยทีเดียว ที่รอให้เราได้เรียนรู้กันต่อไป เมื่อเราได้เข้าใจกันแล้วว่าภวังคจิตนั้นเป็นเหมือนกับบ้านพักของใจเราใช่หรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ ในยามที่เรากำลังหลับไหล คำถามสำคัญต่อมาเลยก็คือว่า แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวกำหนดคุณภาพ ของบ้านพักหลังนี้ของเรา แล้วอะไรคือพลังที่ส่งผลกระทบต่อการเดินทางของจิตของเรา ในระหว่างที่เรากำลังนอนหลับกันอยู่ คำตอบนั้นมันอยู่ไม่ไกลจากตัวเราเลย มันอยู่ที่สิ่งที่เราเรียกว่าจิตสุดท้ายก่อนหลับ หรือก็คือความคิดและอารมณ์ต่างๆที่เราได้เพาะบ่มเอาไว้ในใจของเรา ก่อนที่สติสัมปชัญญะมันจะค่อยๆเลือนหายไป แล้วก็เข้าสู่ภวังค์ ช่วงเวลาก่อนที่เราจะหลับลงไปจริงๆนั้น จึงเป็นเหมือนกับนาทีทองที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะ มันเปรียบเสมือนกับการตั้งเข็มทิศเอาไว้ให้กับการเดินทางของจิตของเราในคืนนั้นเลยก็ว่าได้ หรือบางทีก็เหมือนกับการหย่อนเมล็ดพันธุ์สุดท้าย ลงไปในผืนดินแห่งจิตใจของเราก่อนที่มันจะพักตัวลง หากเมล็ดพันธุ์นั้นมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดียกตัวอย่างเช่นการสวดมนต์หรือการเจริญสมาธิภาวนา การแผ่เมตตาจิต หรือแม้แต่การนึกถึงแต่เรื่องราวดีๆ บุญกุศลต่างๆที่เราเคยได้ทำเอาไว้ จิตที่หลับไปก็จะเต็มไปด้วยพลังงานบวกภวังคจิต ก็จะพลอยผ่องใสแล้วก็สว่างไสวไปด้วย เมื่อเราตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกสดชื่น แล้วก็มีกำลังวังชา หรือหากว่าในคืนนั้นเรามีการฝันขึ้นมา ความฝันที่เกิดขึ้น ก็มักจะเป็นความฝันที่ดี เป็นมงคลนิมิต ที่จะนำมาซึ่งความสุขแล้วก็ความรู้สึกดีๆ เมื่อเราได้ตื่นนอนขึ้นมา นี่แหละคืออานิสงส์โดยตรงเลยของจิตที่เป็นกุศลก่อนที่เราจะหลับไป แต่ในทางกลับกัน ลองนึกภาพตามกันดูนะ หากก่อนนอนเราเต็มไปด้วยความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆนานา หรือความโกรธแค้น ชิงชัง หรือบางที อาจจะไปเสพสื่อที่มันกระตุ้นอารมณ์รุนแรงมา จิตสุดท้ายก่อนที่เราจะหลับของเรานั้น มันก็จะขุ่นมัวแล้วก็จะเศร้าหมองไปด้วย เต็มไปด้วยพลังงานลบต่างๆ เมื่อจิตของเราได้เข้าสู่ภวังค์แล้ว พลังงานลบเหล่านั้น มันก็จะตามติดเข้าไปด้วย ทำให้ภวังคจิตของเราไม่สงบ แล้วก็กระสับกระส่ายอยู่ตลอด มันเหมือนกับน้ำในบ่อที่ถูกคนให้ขุ่นมัว แม้จะพยายามทำให้นิ่งแค่ไหน ตะกอนมันก็ยังคงฟุ้งกระจายอยู่ดี ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ การนอนที่ไม่มีคุณภาพเลย อาจจะมีการฝันร้ายเกิดขึ้น หรือพอตื่นมาก็ยังคงรู้สึกอ่อนเพลียไม่สดชื่น แล้วก็ยังหลงเหลือความขุ่นข้องหมองใจต่างๆอยู่ พระพุทธองค์จึงทรงเน้นย้ำอยู่เสมอเสมอเลย ถึงความสำคัญของการมีสติ อยู่กับตัว แล้วก็การเจริญกุศลธรรมต่างๆ ก่อนที่เราจะนอนหลับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอนหลับของเราในคืนนั้นเท่านั้นนะ แต่มันยังส่งผลลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกเยอะเลย ครูบาอาจารย์หลายท่าน ท่านเปรียบเทียบเอาไว้ว่าการนอนหลับในแต่ละคืนของเรานั้น มันก็คล้ายกับการตายชั่วขณะหนึ่งเลยนะ หรือบางทีก็เป็นเหมือนการซ้อมตายเล็กๆ ที่เราทุกคนจะต้องเผชิญอยู่ทุกวัน เป็นคำเปรียบเทียบที่ชวนให้พวกเราได้ฉุกคิดขึ้นมา แล้วก็ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะว่าในความเป็นจริงของชีวิตแล้ว มันไม่มีใครเลยที่จะสามารถรู้ได้ล่วงหน้าว่า เมื่อเราหลับตาลงไปในคืนนี้ จะได้ลืมตาตื่นขึ้นมาพบเจอวันใหม่อีกครั้งหรือเปล่า ชีวิตของคนเรานั้น มันมีความไม่แน่นอน เป็นเรื่องธรรมดามากๆ ความตายมันสามารถมาเยือนเราได้ทุกขณะจิตเลยนะ แม้ในยามที่เรากำลังหลับไหลอยู่อย่างสบายก็ตามที ถ้าหากว่าคืนนั้นมันเป็นคืนสุดท้ายของเราจริงๆ แล้วล่ะก็สิ่งที่เรียกว่าจิตสุดท้ายก่อนตาย หรือที่ในทางธรรมะท่านเรียกว่าจุติจิต ก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางโดยตรงเลย ของการไปเกิดใหม่ของเราในภพภูมิข้างหน้าต่อไป ซึ่งจุติจิตนี่แหละ มันมักจะได้รับอิทธิพลอย่างใหญ่หลวงเลยจากสภาวะจิต ที่เราคุ้นเคยกับมันมาโดยตลอด แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย คือจิตในขณะสุดท้ายจริงๆ ก่อนที่ชีวิตของเราจะดับลงไป ดังนั้นหากจิตสุดท้ายก่อนนอนของเราในแต่ละคืน มันเป็นจิตที่ผ่องใสแล้วก็เป็นกุศลอยู่เสมอ มันก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าหากว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นมาจริงๆ จิตที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้ว ย่อมมีโอกาสที่จะโน้มเอียงไปสู่สุคติภูมิได้มากกว่าอย่างแน่นอน คำว่าอาจถึงนิพพานหรืออบาย ที่ได้กล่าวถึงไปตอนต้นๆนั้น มันไม่ได้หมายความว่าเราจะบรรลุนิพพานได้เลย หรือว่าจะต้องตกนรกทุกครั้ง ที่เราหลับไปก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่มันเป็นการชี้ให้พวกเราได้เห็นถึง สิ่งที่เรียกว่าทิศทาง แล้วก็ศักยภาพของจิตที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี จิตที่ได้รับการหมั่นฝึกฝนอยู่เสมอ ให้อยู่ในกุศลและธรรมทั้งหลายให้คุ้นเคยอยู่กับความสงบ และก็ความสว่างย่อมจะมีทิศทางที่โน้มเอียงไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ หรือที่พวกเราเรียกกันว่าพระนิพพาน การหลับของจิตเช่นนั้น มันก็เป็นการพักผ่อนที่เต็มไปด้วยความสุข และก็ความเบาสบายเป็นพื้นฐานสำคัญของการตื่นรู้ได้เลย ส่วนจิตที่ถูกปล่อยปละละเลย ให้มันไหลลื่นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธ หรือความหลงก็ตามที มันย่อมจะมีทิศทางที่โน้มเอียงไปสู่ความทุกข์ได้ง่าย และก็อาจจะไปสู่อบายภูมิได้ ซึ่งก็คือภพภูมิที่ไม่เจริญพูดง่ายๆ แม้ในยามที่เราหลับอยู่ก็ตาม จิตมันก็อาจจะยัง คงเร่าร้อนแล้วก็กระสับกระส่ายอยู่ ไม่สามารถพบเจอกับความสงบที่แท้จริงได้เลย เมื่อเราได้ทราบกันอย่างนี้แล้ว เราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการนอนหลับของเราในแต่ละคืน มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะ จริงๆแล้วมันเป็นโอกาสทองในแต่ละวันของเราเลยทีเดียว ที่เราจะสามารถฝึกฝน และก็ยกระดับจิตใจของเราเองได้อย่างง่ายดายมากๆ เพียงแค่เราใส่ใจกับช่วงเวลาก่อนที่เราจะนอนหลับสักเล็กน้อยเท่านั้นเอง แล้วทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าเราจะทำยังไงได้บ้างล่ะ เพื่อที่จะสร้างจิตสุดท้ายก่อนหลับของเราให้มันเป็นกุศล แล้วก็ส่งพลังได้มากที่สุด คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็แนวทางปฏิบัติจากครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านก็ได้ให้คำแนะนำ ที่ทั้งเรียบง่ายมากๆ แต่ว่ามันได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว ไว้หลายวิธีด้วยกัน ประการแรกเลยก็คือ เรื่องของการสวดมนต์ เราสามารถเลือกบทสวดมนต์ที่เรารู้สึกคุ้นเคยก็ได้ หรืออาจจะเป็นบทสวดที่ทำให้เรารู้สึกสงบใจได้ ยกตัวอย่างเช่น บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ หรือจะเป็นบทแผ่เมตตาที่พวกเราคุ้นเคยกันดี หรือจะเป็นบทการณียเมตตาสูตรก็ได้เหมือนกัน การสวดมนต์นี่แหละ มันจะช่วยทำให้จิตใจของเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นกุศล เป็นเรื่องดีๆ แล้วก็จะช่วยสร้างพลังงานบวก ให้เกิดขึ้นในใจเราได้ด้วย ประการที่สองก็คือการเจริญสมาธิภาวนา อันนี้ไม่จำเป็นต้องทำเป็นเวลานานเลยนะ เพียงแค่ประมาณ 5 นาที หรือ 10 นาทีก่อนนอนก็เพียงพอแล้ว เราอาจจะนั่งในท่าที่เรารู้สึกสบายที่สุด แล้วก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเรา อาจจะดูลมหายใจที่ปลายจมูกก็ได้ หรือว่าจะดูที่ท้อง มันพองขึ้นยุบลงก็ได้เหมือนกัน ทำอย่างเบาสบายนะ ไม่ต้องไปบังคับมัน การทำสมาธิแบบนี้ มันจะช่วยทำให้จิตใจของเราสงบลงได้เยอะเลย แล้วก็จะช่วยให้เราปล่อยวางจากความคิดที่มันฟุ้งซ่านต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ประการที่ 3 ก็คือการแผ่เมตตาจิตออกไป หลังจากที่เราสวดมนต์หรือทำสมาธิเสร็จแล้ว ให้เราตั้งจิตของเรา แล้วก็แผ่เมตตาออกไปยังตนเองก่อนเลย ขอให้ตัวเราเองมีความสุข แล้วก็ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง จากนั้นก็ค่อยๆแผ่ความปรารถนาดีนี้ ออกไปยังบุคคลอันเป็นที่รักของเรา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่ามิตรสหายก็ตามที แล้วก็ขยายความรู้สึกดีๆนี้ ออกไปสู่เพื่อนร่วมโลก แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย แบบไม่มีประมาณเลยนะ ยิ่งกว้างยิ่งดี การแผ่เมตตาแบบนี้มันจะช่วยลดละความเห็นแก่ตัวของเราลงไปได้เยอะ แล้วก็จะช่วยเติมเต็มหัวใจของเราด้วยความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ประการที่ 4 ก็คือการระลึกถึงความดีงามต่างๆ หรือที่ในทางธรรมะท่านเรียกว่าอนุสติ เราลองทบทวนดูนะ ถึงสิ่งดีๆต่างๆที่เราได้ทำไปในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือว่าใหญ่เพียงใดก็ตามที ยกตัวอย่างเช่น การให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การพูดจาที่ไพเราะอ่อนหวาน หรือว่าการรักษาศีลของเราเอง การนึกถึงความดีเหล่านี้ มันจะทำให้จิตใจของเราชุ่มชื่นขึ้นมา แล้วก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตนเองอย่างถูกทางด้วย แล้วก็ประการที่ 5 ซึ่งสำคัญมากๆเลยก็คือ การปล่อยวางเรื่องราวใดๆก็ตาม ที่มันยังคงค้างคาใจเราอยู่ หรืออาจเป็นความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอนาคต ที่ยังมาไม่ถึงหรือแม้แต่ความผิดพลาดต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีต ให้เราบอกกับตัวเองเบาๆว่าเอาล่ะพักไว้ก่อนนะ เรื่องนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ก็แล้วกัน เราต้องฝึกที่จะปล่อยวางภาระทางใจของเราลงบ้าง ก่อนที่เราจะวางภาระทางกายของเราลงนอนในแต่ละคืน การปฏิบัติเหล่านี้มันไม่ได้ยากเกินไปเลยใช่หรือเปล่าล่ะ เราสามารถเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะทำหลายๆอย่างรวมกันไปเลยก็ได้เหมือนกัน เอาตามความสะดวก แล้วก็ตามจริตนิสัยของเราแต่ละคนเลย สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ การทำอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งมันกลายเป็นอุปนิสัยที่ดีของจิตใจของเราไปเลย เมื่อเราได้ฝึกฝนจิตใจของเราเองให้มันคุ้นเคยอยู่กับความดี และก็ความสงบอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่เราจะนอนหลับเป็นประจำทุกคืนแล้ว เราจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่มันน่าทึ่งมากๆ เกิดขึ้นกับตัวเราเลยนะ มันไม่เพียงแต่การนอนหลับของเราจะมีคุณภาพดีขึ้นเท่านั้น หรือว่าเราจะฝันดีบ่อยขึ้น แล้วก็ตื่นมาด้วยความสดชื่นมากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าจิตใจของเราโดยรวมทั้งหมดเลย มันก็จะค่อยๆเข้มแข็งขึ้น แล้วก็จะอ่อนโยนลง แล้วก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยด้วย นี่แหละคือปัญญาอันล้ำค่าจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ได้จริงๆ ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะ มันสามารถเปลี่ยนช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ ของการนอนหลับในแต่ละคืน ให้กลายเป็นการปฏิบัติธรรม ที่มันทรงคุณค่ามากๆขึ้นมาได้ มันเป็นการลงทุนทางจิตวิญญาณอย่างหนึ่งเลย ที่เราไม่ต้องใช้เงินใช้ทองอะไรใดๆเลยแม้แต่น้อย เพียงแค่เราใช้ความตั้งใจจริง แล้วก็ความสม่ำเสมอของเราเท่านั้นเอง เอาละมาสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้อีกครั้งนะ อย่างแรกเลยก็คือการนอนหลับของเรานี้ มันไม่ใช่แค่การพักผ่อนทางร่างกายเฉยๆ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่จิตของเรายังคงทำงานอยู่ ในสภาวะที่เราเรียกว่าภวังคจิต อย่างที่สองจิตสุดท้ายก่อนนอนของเรา มันมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะ มันเป็นตัวกำหนดคุณภาพของภวังคจิตของเราโดยตรง แล้วมันก็ยังเป็นตัวกำหนดทิศทางของจิตใจ ในยามที่เราหลับไหลด้วย อย่างที่สามการฝึกฝนจิตของเราให้เป็นกุศลอยู่เสมอ ก่อนที่เราจะนอนหลับยกตัวอย่างเช่นการสวดมนต์ การทำสมาธิ หรือการแผ่เมตตาจิต มันจะช่วยทำให้เราหลับเป็นสุข แล้วก็ตื่นมาด้วยความสดใสมีพลัง แล้วมันก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมากๆสำหรับทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราด้วย แล้วก็อย่างที่สี่เลย การที่เราได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันก็เป็นการนำเอาปัญญาทางพุทธศาสนามาใช้ในการพัฒนาตนเอง แล้วก็ยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น เพื่อสร้างสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม ด้วยตัวเราเองเลยนะ ท่านผู้ฟังทุกท่านลองนำเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านกันดูนะ ในค่ำคืนนี้ก่อนที่ท่านจะนอนหลับลองเลือกสักหนึ่งวิธีก็ได้ ในการกล่อมเกลาจิตใจของท่าน และก็ลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงดีๆ ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านดู แล้วท่านล่ะมีวิธีดีๆอะไรบ้างหรือเปล่าในการเตรียมตัวเข้านอนในแต่ละคืน เพื่อให้จิตของท่านสงบลง แล้วก็ทำให้ท่านหลับเป็นสุขได้ ลองแบ่งปันประสบการณ์ดีๆของท่าน ไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ให้พวกเราได้อ่านกันบ้างนะ เพื่อที่มันจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดี ให้แก่เพื่อนๆผู้ร่วมเดินทาง ท่านอื่นๆของพวกเราด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้พบความสงบสุขอย่างแท้จริงในการพักผ่อนในค่ำคืนนี้ แล้วก็ขอให้ท่านตื่นขึ้นมา ด้วยจิตใจที่เบิกบานแจ่มใส มีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อตนเอง และก็เพื่อโลกรอบข้างของเราทุกคนด้วย ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ